หลังแรกแห้งหมาน ได้อยู่ อุ้ยอุ้ยมันเหี่ยโอ้หลายเติบเลยพี่น้อง
ตุ้มหนึ่งบ่
ขนาดได้อัน
ตุ้มหนึ่งเสีย
สามหลังเลยนี่ หลังหนึ่งเสีย หาบ่เห็นพี่น้องกินก้อยกุ้งแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องฮัลโหลสบายดีพี่น้องสำ
สบายดีพี่น้องยามมื้อเช้า
อืม สิพากันไปยามมันตุ้มกุ้งเลยพี่น้อง
ปะ
น้องนี่นะบ่แม่นเดี๋ยวสิไปน้องอยู่ลงพูนบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องอากาศดีขนาด น้ำหมอกลง เขาเจ้ามายามเบ็ดพี่น้อง หลังแรกแหงหมานพี่น้องเดี๋ยวเจ้าแนวสีลงมันเอาไปก่อนหลังแรกแหงหมาน ได้อยู่ อุ้ยอุ้ยมันเหี่ยปะไว้นี่ซะก่อนเนาะ ไปยามตรงอื่น หลังที่สองพี่น้อง หลังที่สองบ่ได้แม่นง่ายเด้อ ลอดลวดน้ำเข้ามาคักแน่มานบ่หลังที่สาม
ลุงแก้ว
ป๊าดตัวหลายอะเลย
ลุงแก้วเฮาน่ะใส่ได้ อ๋อกระปูบ่เข้าบ่ถึงหอ
ไปหลังที่สี่กันต่อพี่น้องมาหลังที่สี่ตุ่มหายบ่คือบ่เหลียวบ่เห็นมันมาตุ่มพี่น้อง หางมเบิ่งใส่เลิกโพดบ่มันล่มบ่จัก
เอาละเอาละบ่ได้วะ
ว่าสิหมานพันแห่งกะแตก จำบ่อนใส่บ่ได้เลย
บ่นี้บ่
เขี่ยลงไปอยู่ลุ่มๆพู้น มันสิไหลลง เอาละพี่น้องเอ้ย ว่าสิหมานแน่น หลังสุดท้ายนี่แฮ่งกะซวยซ้ำบ่จัก
เอาเลย
ยับลงไปลุ่มๆพู้น มันบ่ขึ้นมาเทิงดอก บ่แม่นนะทางนี้นะ อยู่ใกล้ไม้นะ
มันลบมันคือกิ่งลงไก่แท้
หรือว่าคนเอาไปบ่ โอ้ย
อืม
ยับไปอีกพู้ เถื่อเป็นตัวพู้ เออ ยับไปทางพู้นแหละ
โอ้เท้าเลย
ลองยับไปชุดผู้ดูนำ พู้
บนนี่นะบนกูตั้งไว้นี่นะ
เออ ชิ้นเปียกไปเลย
บนนี่แหละ มันสิไป
ได้แต่สามหลังพี่น้องเอ้ย เสียหลังหนึ่ง ที่แล้วจังสีมันสอนเบิ่ง ตะเวนกำลังขึ้นพี่น้อง พากันมาแต่ยามกุ้ง เอามาถอกแทนกระซามรวมกันบัดนี้พี่น้อง หลังนี่บ่อันนั้นปานใดเนาะ ได้สองหลังกัน พอกินอยู่ โอ้หลายเติบเลยพี่น้อง
ตุ่มหนึ่งบ่
ขนาดได้อัน
ตุ่มหนึ่งเสีย
สามหลังเลยนี่ หลังหนึ่งเสีย หาบ่เห็นพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงอันไปหาอันงมเบิ่ง เอาไปก้อยกินก่อนบัดนี้ สาวแนมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปคั่วก้อยกิน ตาสะออนคักพี่น้อง เอาไปคั่วก่อนนะพี่น้อง เก็บผักบัวละพากินกับก้อยกุ้งก่อนพี่น้อง มันบ่มีฮอดยอดมัน ช่วงหน้าบ้งอันกินเจ้าแนมก็เลยหักง่าให้มันแตก เดี๋ยวเจ้าแนมจะมาก้อยกุ้งก่อนพี่น้อง บีบมะนาวใส่ก่อน เอาพริกป่นใส่ ข้าวคั่ว แป้งนัวพี่น้อง อืมอืมกินข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นแล้วก็แป้งนัวกับน้ำปลาแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาคนให้เข้ากัน หน้าตาเป็นตากินอยู่บ่พี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายก็เอาหอมลงใส่ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานก่อน เรียบร้อยบัดนี้พี่น้อง เป็นตากินบ่ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ เด็กน้อยแหน่มากินนำ สิกินได้อยู่บ่ลูกมันบ่เผ็ดบ่ กินได้ก็กิน มื้อนี้เด็กน้อยมากินนำ ก้อยกุ้งพี่น้อง เตรียมผักแหน่ อันนี้ผักบัวละพา ผักกระโดน หลายผัก อันนี้ผักอันยังผักประกอบน้ำบ่ ผักประกอบน้ำบ่ <laughs> อีร้อยเอาบ่วงมาให้แม่ดู ผักกระโดน กินก้อยกุ้งแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง อืมแซ่บบ่ <laughs> เผ็ดบ่ มันอยากเผ็ดหน่อยจักหน่อยนะ เงียบซะก่อน แซ่บแซ่บ แซ่บบ่ลูก ก็ยังยามบ่เจ็บบ่ ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแนมเลยค่ะ เด็กๆนำเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า สำบายดี สำบายดีไหมลูกอืม
สบายดี สบายดี